ใหญ่เบิ้มเลยทีเดียวค่ะ เมื่อลิเดียกับแมทธิวพาทัวร์บ้านหลังใหม่อลังการทุกซอกทุกมุมไปเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวสุขสันต์ที่กลับมาอยู่ด้วยกันอย่างพร้อมหน้าสำหรับครอบครัวของนักร้องสาวลิเดีย ศรัณย์รัชต์ดีนกับสามีหนุ่มแมทธิวดีน ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่ก็มีโซ่ทองคล้องใจด้วยกันถึง2คนค่ะ พี่ชายคนโตคือน้องดีแลนส่วนน้องคนเล็กคือน้องเดมี่ โดยเมื่อวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ในช่อง YouTube Channel ก็ได้เผยคลิปความคืบหน้าบ้านใหม่ของครอบครัว ซึ่งตอนนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วล่ะค่ะ บ้านหลังนี้สร้างใหม่มีบริเวณกว้างมาก มีบ้านของคุณตาคุณยายอยู่ติดกับบ้านของครอบครัวดีนค่ะ และทั้งสองหลังก็มีสระว่ายน้ำภายในบริเวณบ้าน แบบวางโครงสร้างสุดอลังการ ทั้งเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ และเปียโนจะอลังการแค่ไหน รับชมกันเลยค่ะ